อ่า คุณน้อยเราต้องกลับนะคะ เราต้องยูเทิร์นกลับไปแล้วนะคะ ไปต่อไม่ได้ค่ะ ยูเทิร์นแล้วก็ไปเส้นทางใหม่นะคะ
เส้นทางใหม่ถนนมะลิวันถนนมะลิวัน
ค่ะ วันนี้ยังไงเราก็ต้องไปหาเพื่อนจิ๋วเราให้ได้นะคะ
หาเพื่อนให้ได้
ต้องไปถึงชุมแพค่ะ
ใช่ค่ะ
ยากขนาดไหนก็จะไปค่ะ
ไปค่ะ
ตรงไปข้ามสะพานถนนมะลิวันนะครับ
อันนี้ทางไปชุมแพนะคะ
ครับถนนเหล่านาดีครับเส้นนี้ถนนเหล่านาดี
ไปไม่ได้ค่ะ ถนนเหล่านาดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องกลับค่ะ
ทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งครับ
ท่วมได้หลายมือหรอกค่ะมาไป
รวมได้หลายมือแล้วครับประมาณตะวันศุกร์ครับ
ซุกโอ
ครับ
แล้วมัน้มีแนวโน้มว่าสิ
บอมบอมีแน่นอนว่าที่รถที่จะเพิ่มขึ้นครับน้ำชัยภูมิมันก็สิลงมา
โอ้ อันนี้มิตรสิขึ้นบ่คะ
แมนครับแมนครับ
อ๋อ
น้ำชัยภูมิมันก็สิลงมา
มองกสิมา
ระบาดนี้พวกฉันไปข้างนั้นน่ะสิมีเจอหมองน้ำท่วมอีกบ่
บอมีครับ
คือไปชุมแพได้เลย
บ่มีแมันบ่
ไปชุมแพได้เลยครับมันเป็นถนน
อ่า
หลักไงถนนมะลิวัน
อ๋อ
เข้าชุมแพ
เอา อ่ามาดูบรรยากาศน้ำท่วมนะคะ โอ้ยอันรถจอดอยู่นั่นคือรถตายบ่จ้า
อย่าล่างรถครับ
โอ้รถใหญ่เพิ่นไปได้เนาะ
ครับผม
อันนี้ต้องยูเทิร์นกลับหมดเลยนะคะ ใครที่มาเส้นนี้นะคะ ยูเทิร์นกลับ หาปลาบ่จ้านี่หรือจังไดนี่
บ่มาเล่นน้ำมาซั่น
หามาเบิ่งเอาเด้อ
มาเล่นน้ำเนาะค่ะเนาะ
พี่เพิ่นมาหาปลาพุ่น รถคันใหญ่
พี่ขาไปชุมแพไปทางนี้ได้ไหมคะ
ไปบ่ได้ครับเส้นนี้ไปบ่ได้ครับ
เออ โอ้ น้ำท่วมสูงป่ะคะ
น้ำท่วมสูงครับ
อันนี้ อันนี้จัก เง่าไปไหนคะนี่
ยาวประมาณสี่ร้อยเมตรครับ
เออหน้าจุดนี้คือบริเวณไหนคะนี่
จุดนี้บริเวณศาลปกครองครับ
ศาลปกครองไปฮอดพุ่น
ครับ ไป ฮอดไฟฟ้าครับ
โอ้ ทางไปชุมแพเนาะค่ะเนาะ
ครับถนนเหล่านาดีครับเนี่ย
ไปบ่ได้ ถนนเหล่านาดี
ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีการไปชุมแพเขาต้องเฮ็ดจังไดคะนี่
วิธีการชุมแพเขาต้องเลี้ยว ตามสอนนี่ครับ
ยูเทิร์นไป
ยูเทิร์นไปแล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายครับ ออกถนนเลี่ยงเมืองครับ
โอ้เลี้ยวซ้ายตรงนี้เลี้ยวซ้ายมองทั้งหน้านี่เนาะค่ะเนาะ
ครับเลี้ยวซ้ายมาข้างหน้าครับ
อ๋อ
เอาถนนเลี่ยงเมือง
อ๋อโอเคเลยค่ะ
ป้ายทะเบียนนะครับ
อ๋อ อันนี้มาดูนะคะ สภาพ
อยู่อยู่
อ่าเบิ่งเด้อ
ครับ ตรงไปข้ามสะพานถนนมะลิวันนะครับ
อันนี้ทางไปชุมแพนะคะ
ครับถนนเหล่านาดีครับเส้นนี้ถนนเหล่านาดี
ไปไม่ได้ค่ะ ถนนเหล่านาดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องกลับค่ะ
ทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งครับ
ท่วมได้หลายมื้อแล้วบ่คะมาหลาย
ท่วมได้หลายมือแล้วครับ ประมาณตะวันศุกร์ครับ
ซุปโอ
ครับ
แล้วมัน้มีแนวโน้มว่าสิ
บอมบอมีแน่นอนว่าที่รถที่จะเพิ่มครับน้ำชัยภูมิมันก็สิลงมา
โอ้อันนี้มิได้สิขึ้นบ่คะ
แมนครับ แมนครับ น้ำชัยภูมิมันก็สิลงมา
อ๋อ
หมอกสิมา
ระบาดนี้พวกฉันไปข้างนั้นน่ะสิมีเจอหมองน้ำท่วมอีกบ่
บอมีครับ
คือไปชุมแพได้เลย
บ่มีแมันบ่
ไปชุมแพได้เลยครับ มันเป็นถนน
อ่า
หลักไงถนนมะลิวัน
อ๋อ
เข้าชุมแพ
เอา อ่ามาดูบรรยากาศน้ำท่วมนะคะ โอ้ยอันรถจอดอยู่นั่นคือรถตายบ่จ้า
จอดล่างรถครับ
โอ้รถใหญ่เพิ่นไปได้เนาะ
ครับผม
อันนี้ต้องยูเทิร์นกลับหมดเลยนะคะ ใครที่มาเส้นนี้นะคะ ยูเทิร์นกลับ ห้ามเนาะค่ะเนาะ
พี่เพิ่นมาหาปลาพุ่น รถคันใหญ่ๆ
กรมทางหลวงมาคอยบริการให้คำแนะนำนะคะ ตลอดเลยค่ะ อ่า คุณน้อยเราต้องกลับนะคะ เราต้องยูเทิร์นกลับไปแล้วนะคะ ไปต่อไม่ได้ค่ะ ยูเทิร์นแล้วก็ไปเส้นทางใหม่นะคะ
เส้นทางใหม่ถนนมะลิวันถนนมะลิวัน
ค่ะ วันนี้ยังไงเราก็ต้องไปหาเพื่อนจิ๋วเราให้ได้นะคะ
หาเพื่อนให้ได้
ต้องไปถึงชุมแพค่ะ
ใช่ค่ะ
ยากขนาดไหนก็จะไปค่ะ
ไปค่ะ